สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Dream Motor โดยผมชันชัยนะฮะสำหรับวันนี้ Dream Motor ก็มีเรื่องราวของรถบรรทุกอีกหนึ่งคันนะครับจะมาเล่าให้กับหลายๆท่านที่สนใจในเรื่องราวของรถบรรทุกนะฮะแล้วก็ FC หลายๆท่านที่คอยติดตามในช่องของ Dream Motor นะฮะสำหรับรถคันนี้เป็น Isuzu FXZ 360 แรงม้า ปีที่จดทะเบียนก็คือปี 2561 ตัวนี้เป็นสเปคน็อตล้อ 10 ตัวนะครับสภาพของรถคันนี้เป็นลักษณะ 10 ล้อ 2 เพลาพื้นเรียบนะครับก่อนที่ผมจะไปในเรื่องราวของกระบะผมขอพูดคุยในเรื่องราวของหัวเก๋งนิดนึงสภาพโดยรวมของรถคันนี้ก็จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับหัวเก๋งเนี่ย เท่าที่ผมเดินดูเดินตรวจดูนะครับก่อนที่จะมาพูดคุยกันเนี่ยรู้สึกจะมีกันชน1ชิ้นน้องเกินที่ทำสีมาเนี่ยมีแผลสดอยู่ตรงนี้แล้วก็มีรอยซ่อมสีมานิดหนึ่งที่เหลือทั้งหมดนะครับเป็นสี standard มาจากโรงงานทั้งหมดเลยภาพรวมๆของรถจัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนิดนึงนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขา เล่าให้ฟังนิดนึงภายในเป็นยังไงบ้างรถคันนี้โอ้ยทำไมมันสูงจัง
<laughs> สุดยอดครับภายในคันนี้ก็ เราก็ได้ทำการ ล้างทำความสะอาดใหม่ ทั้งหมดเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นผ้าหลังคาตัวเบาะผ้าปูพื้น หน้าปัดคอนโซล ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตู้แอร์แล้วก็ ถอดออกมาเช็ค ไอตัวคอยล์เย็นดูแล้วว่ามันไม่ผุไม่รั่ว เราก็ล้างเฉยๆครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปใหม่
รถคันนี้วิ่งไปกี่กิโลน้องเงิน
ครับสำหรับ คันนี้วิ่งอยู่ที่
ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
327,192 กิโลเมตรครับคันนี้
ครับ 300,000 กว่ากิโลเนาะ
ครับผม
300,000 กว่ากิโลแล้วก็รถคันนี้จะเป็น ตัว10น็อตล้อ10ตัวก็คือกระจกข้างประตูจะเป็นไฟฟ้านะครับสภาพโดยรวมๆก็อย่างที่เรียนไปแล้วจัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามยางหน้าก็ยังเต็มๆอยู่นะครับยางหน้าก็ยังดีนะฮะสภาพของตัวถังคันนี้เป็นลักษณะพื้นเรียบนะครับท่านใดที่มีความจำเป็นจะต้องใช้10ล้อ2เพลาพื้นเรียบนะครับก็ไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับก็นานๆจะได้เจอสักครั้งหนึ่งผมก็ทำขึ้นมาแล้วก็ยางหลังก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ว่าพอใช้งานได้อยู่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรอยู่ประมาณสัก 60-70% นะครับพื้นเรียบตัวนี้ของเดิมมันมีแผงข้างผมก็เลาะแผงข้างออกแล้วก็ปรับให้มันเป็นพื้นเรียบเลยแล้วก็มีชุดลำโพงลากลูกด้วยนะครับตัวสำหรับคันนี้เพราะของเดิมเขามีลูกให้ลากอยู่นะครับแต่ตอนนี้ลูกไม่อยู่แล้วนะฮะเหลือแม่อยู่คนเดียวนะฮะสภาพโดยรวมๆของกระบะก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็ตามมาตรฐานของ Dream Motor นะครับ รถคันนี้ก็ถูกยกลอยขึ้นมาแล้วก็ ถอดดุมล้อออกมาทั้งหมดทุกล้อเลยนะครับแล้วก็เช็คภายในส่วนใหญ่เราเจออะไรบ้างต้องเกินภายในที่มีปัญหา
ก็มีพวกจระบีลูกปืนล้อผ้าเบรก
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับที่เราจะต้องได้ทำได้ซ่อมกันอยู่ประจำก็คือส่วนใหญ่แล้วทุกคันรถ10ล้อถ้าไม่เกินประมาณสัก 200,000 ขึ้น 200,000 กิโลขึ้นมาเนี่ยเรามาเช็คดูเนี่ยเราจะเห็นหมดเลยแล้วพอเราถอดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เซ็ตให้ใหม่จนอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานทุกรายการนะครับแล้วก็คันนี้ยกเกียร์ลงมาแล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นระบบเกียร์ระบบคลัตช์ระบบช่วงล่างทุกอย่างจัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ จานกดเป็นยังไงนะฮะปลายวินเป็นยังไงเราเช็คให้หมดลูกปืนปลายเกียร์ลูกปืนคลัตช์นะครับเราเซ็ตให้จนอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานทุกรายการของเหลวถ่ายหมดยัง
คันนี้ถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ถ่ายหมดแล้วนะครับน้ำมันเกียร์เครื่องเฟืองท้ายกองเครื่องกองโซล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลานี้รถคันนี้จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานท่านใดที่มองหารถสเปคนี้ผมเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้ Dream Motor ตั้งราคาไว้อยู่ที่ 1,800,000 บาทเท่านั้นเองกับรถในสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาที่เบอร์ของผมนะครับ 0816577048 ผมชันชัยนะฮะรถคันนี้จอดอยู่ที่ Dream Motor นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีการซื้อขายกันเสร็จแล้วก็มีการส่งมอบกันเสร็จเนี่ย Dream Motor ก็จะมีการรับประกันเกือบจะทุกเรื่องนะครับมีเว้นอยู่2รายการนะครับที่ผมไม่ได้รับประกันก็คือน้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้ง2รายการนี้ผมไม่ได้รับประกันนะครับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาแต่ถ้าสมมติว่าต้องการซื้อเป็นระบบไฟแนนซ์ก็ทางเราก็มีไฟแนนซ์คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับยอดจัดแล้วก็ดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้เช่าซื้อเป็นหลักนะครับสำหรับรถคันนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับท่านใดที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ สำหรับการแนะนำรถ10ล้อ360แรง FXZ ปี61ในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้พบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ